เดือนนี้ดาวย้ายหลายดวง ดวงชะตาท่านจะเป็นอย่างไรบ้างมาลองฟังกันดูค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทำไปเรื่อยนะคะ บาย เนเน่พยากรณ์ค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีมิถุนนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะ เรามาดูที่ดาวประจำตัวสำหรับชาวมิถุนกันก่อนนะคะ ดาวประจำตัวของท่านที่เกิดมิถุนนะคะ ดาวประจำตัวท่านคือดาวพุธนะคะ ดาวพุธคือเลขสี่ ซึ่งในช่วงของวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมนะคะ ดาวประจำตัวของท่านจะอยู่ในเรือนลาภะค่ะ หมายถึงจะเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่ท่านจะมีเกณฑ์ในลักษณะของในด้านลาภเข้ามาค่ะ เป็นช่วงของการที่อาสามารถหมุนเงินได้คล่องมือค่ะ แต่ว่าในช่วงของหลังจากวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมไปนะคะ ดาวประจำตัวของท่านจะเข้าสู่เรือนวินาศค่ะ เพราะฉะนั้นหลังจากวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ให้ท่านระมัดระวังเกี่ยวข้องกับสุขภาพของตัวเองนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับคอ เช่น อา อาการเจ็บคอ ร้อนในต่างๆนะคะ อาการที่เกี่ยวข้องกับหลอดลม ไทรอยด์ ทอนซิล อะไรพวกนี้ค่ะ อ่า เรามาดูดาวที่ดาวใหญ่ๆที่จะย้ายในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ดาวดวงแรกเลยค่ะ คือดาวราหูนะคะ ดาวราหูจะย้ายวันที่ห้าพฤษภาคมค่ะ อ่า วันที่ห้าพฤษภาคม ดาวราหูดวงนี้จะย้ายจากเรือนกัมมะของชาวมิถุนย้ายมาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ ที่เรือนสุภะ เพราะฉะนั้นคำว่าสุภะคือความสุขความสำเร็จความสมหวังค่ะ การที่ดาวราหูได้ตำแหน่งนี้นะคะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในเรือนสุภะหมายถึงว่าชาวมิถุนถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากค่ะ ท่านมีเกณฑ์ของการที่ อ่า สิ่งที่ท่านหวังหรือสิ่งที่อยากจะทำ หรือว่าวางแผนที่จะทำนะคะ มีเกณฑ์ของการประสบความสำเร็จได้ค่ะ โดยเฉพาะหากมีการวางแผนจะทำอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับ อ่า พวกสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ อ่า มีเกณฑ์ของการประสบความสำเร็จค่ะ ต่อมาดาวใหญ่อีกหนึ่งดวงที่สำคัญมากๆสำหรับชาวมิถุนนะคะ ก็คือดาวพระพฤหัสบดีค่ะ ซึ่งดาวพฤหัสบดีดวงนี้จะย้ายวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะ แล้วก็การย้ายในรอบนี้ก่อนหน้าคือดาวพฤหัสดวงนี้อยู่ในเรือนวินาศนะคะ อ่ะ และหลังจากวันที่ สิบสาม พฤษภาคมคือจะย้ายมาทับท่านที่เกิดชาวลัคนาราศีมิถุนก็คือดาวพฤหัสมาทับลัคนานั่นเองค่ะ ซึ่งระยะเวลาที่ทับลัคนาจะอยู่ที่ สิบสาม พฤษภาคม จนถึงวันที่ สอง ตุลาคมนะคะ อ่า ซึ่งถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดี ดาวพฤหัสดวงนี้มาจากดาวการงาน แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะคะ เพราะฉะนั้น หมายถึงชาวมิถุนท่านใดที่โสดอยู่ ท่านมีเกณฑ์จะได้พบคู่ค่ะ หรือมีเกณฑ์ที่ดี หรือเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้แต่งงานนะคะอ่าถือว่ามีเป็นเกณฑ์ที่ดีเลยในลักษณะของด้านคู่นะคะ แล้วก็นอกจากคู่แล้วยังมีเกณฑ์ของการได้เจอคนเข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนด้วยค่ะ แล้วก็ดาวพฤหัสดวงนี้ยังมาจากเรือนการงาน เพราะฉะนั้นด้านงานสำหรับชาวมิถุนนะคะ ท่านมีเกณฑ์ของการที่ประสบความสำเร็จในด้านของการงานค่ะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีมาทับลัคนาแล้ว หวังงานส่วนไหน หรือวางแผนอยากจะสอบบรรจุหรือสอบอ่าสอบเข้าที่ไหนนะคะ ในด้านของการงาน รวมทั้งการเลื่อนขั้นเริ่มตำแหน่ง ท่านมีเกณฑ์ของการประสบความสำเร็จได้ในสิ่งที่หวังได้ในงานที่หวังค่ะ สามารถเริ่มต้นขยับขยายทำได้เลยนะคะ หลังจากดาวพฤหัสย้ายอ่าซึ่งดาวพฤหัสย้ายในรอบแรกนี้ก็คือทับลัคนา ส่วนการย้ายในรอบที่สองนะคะอาจจะย้ายเข้าสู่เรือนการเงิน ซึ่งจะเป็นช่วงของปลายปีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้ท่านฟังอีกทีค่ะ ช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายในรอบที่สองนะคะ เราติดตามชมนะคะ มาดูดาวอีกดวงหนึ่งค่ะ ที่จะย้ายแล้วก็เป็นดาวที่สำคัญนะคะสำหรับชาวเมถุนก็คือดาวเสาร์ค่ะ ดาวเสาร์จะย้ายวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะคะ ดาวเสาร์ดวงนี้จะย้ายเข้าสู่เรือนกัมมะสำหรับชาวมิถุนนะคะ ดาวเสาร์ดวงนี้มาจากเรือนมรณะเข้าสู่เรือนกัมมะหมายถึงว่าท่านใดที่วางแผนอยากจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานต่างชาตินะคะ งานที่เป็นงานบริษัทต่างชาติ ท่านมีเกณฑ์ของการได้ขยับขยายหรือว่าได้ทำงานในสิ่งที่หวังโดยเฉพาะมันจะเด่นมากเลยค่ะสำหรับงานต่างชาติ แต่การที่ดาวเสาร์เข้าสู่เรือนการงาน มันจะมีความเหนื่อยนิดนึงค่ะในด้านของการงาน มันจะต้องอาศัยความละเอียดรอบคอบ และความอดทนในด้านของการงานมากขึ้นค่ะ แต่ท่านไม่ต้องกังวลใจไปนะคะว่าอ่ามันจะเหนื่อยแล้วแบบไม่คุ้มค่าเหนื่อย ซึ่งไม่เป็นแบบนั้นค่ะ ชาวเมถุนจะเหนื่อยกับการงานก็จริง แต่มันเป็นการเหนื่อยที่ในลักษณะที่ว่าจะได้รับผลตอบแทนที่ดีและเป็นที่น่าพอใจมากเลยค่ะ